สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังเจ๊วันนะครับฝันเห็นอีหยังนะครับเนาะสิเด็ดซำใดมาฟังกันจากทางช่องนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเจวันค่ะ
ค่ะ
งวดที่แล้วได้หลายบ่เนาะเจ
โอ้ยเว้าแล้วก็ลืม กะสิพ่อประกันกับ เอฟ ซี ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นก็ว่าบอกอยู่แต่ว่าก็ลืมพอฮอดมื้อเราไปตัวใหม่คือจังว่าล่ะไปนักเก้าศูนย์เนาะนักตัว แต่มื้อนั้นไปวัดปู่ก็บอกอยู่เก้าสามศูนย์แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปู่ชีปะขาวเนาะเพิ่นฮ้องขึ้นมาว่าให้เปิด เปิดแดนสวรรค์แดนนรกเปิดภูมิหม้องอันที่ว่าสิสร้างอัน พระอิหยังก็ค่ะ
พระไอ้ท้าว
เวส
โอ้
เทพ
สุวรรณ
ท้าวแม่นค่ะเก้าสามศูนย์เนาะที่เพิ่นให้เนาะ
สุวรรณ
บัดนี้วันน่ะฝันต่องวดที่ว่าอั่นไปบอกอยู่ว่าจะ
อ่า
ฝันว่าต้นเงินใส่ในหันกับทะเบียนสองเจ็ดแปดหก อันนี้เลขก็ออกแปดหกเจ็ดเนาะก็จนลืมมันอาจจะสิเข้าสามตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามตัวก็สิได้อยู่บัดนี้พอฮอดมือซื้อมาสุโตค่ะบ่ซื้อแต่เจ็ดหก <laughs> บ่บ่ซื้อแต่ตัวมันออก แต่ว่างวดนี้ฝันแล้วค่ะ
ค่ะ
เลขออกปุ๊บคืนนั้นก็ฝันเลย
ค่ะ
อันเคยเคยฝันแล้วก็จำได้จนว่าสอดแจ้งบ่ค่ะ
อ
คือนอืนปุ๊บนี่ฝันเลยฝันแล้วก็จำความฝันเจ้าของได้
ม
จนว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่จำได้หมดทุกข้อความในไอ้ความฝันนะคะ ฝันนั่นเรื่องรถพ่อค่ะทะเบียนรถพ่อ คือคันเก่าของพ่อนี่ ทะเบียนเจ็ดเก้าศูนย์สอง
เจ็ดเก้าศูนย์สอง
ต่องวดนี่คือ เจ็ดเก้าศูนย์สอง
เจ็ดเก้าศูนย์สอง
แม่นค่ะ คือเลขออกปุ๊บฝันปั๊บ
อืมเอาเก้าศูนย์นี่เนาะห้ามเนาะค่ะเนาะ
อย่าลืมค่ะว่างวดนี้ปูปูตาย้ำว่า กูทุกข์ย้อนหยัง
โอ
กูสิ้รวยย้อน
เจวัน
นี่ล่ะค่ะก็คือทุกข์ย้อนเก้าศูนย์ก็สิรวยย้อนเก้าศูนย์นี่ค่ะงวดนี้
โอ
อ่าจัดเอา
้
ปู่ตาบอก
พี่น้อง
ทุกข์ย้อนเก้าศูนย์ก็สิรวยย้อนเก้าศูนย์
โอ
แล้วปู่ตาก็มาให้สองนี่ปู่ตายังมาให้คือกันอีกอยู่นี่ค่ะ
้ อืมสอง
ค่ะแต่ว่า
คือในความฝันเนาะ
เก้าศูนย์
แต่ว่าเจวันฝันต่องวดนี่บ่พลาดจักเที่ยบ่ค่ะ
แม่นค่ะงวดนั้นก็ห้าเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
ห้าเก้าศูนย์ก็ออกเก้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
เจวันจำได้บ่
บัดนี้ งวด
พอให้เก้าสิบบาทใส่ถึงวันที่สองตรงกับเจวันบ่
แม่นค่ะให้เก้าสิบบาทใส่ถึงวันที่สองก็ตรงกันเลยตัวค่ะเพราะว่ามันบอก
ค่ะ
เอฟ ซี ว่ามันมากงวดนี้คือเก้าศูนย์สอง
ค่ะ
เก้าศูนย์สอง
อย่าลืมอย่าลืมเก้าศูนย์สองเลขสามตัวแล้วมือนั้นเลยมาฝันอีกค่ะ พ่อฝัน ฝันว่าแม่ครูนั่งอยู่หอเนี่ยค่ะบ่ทันได้รู้เด้ค่ะว่าปู่สิเว้าเรื่องใต้โต๊ะอิหยังแต่ฝันว่าปู่นั่งโต๊ะทรง
ค่ะ ค่ะ
นั่งโต๊ะแล้วก็นั่งคือจั่งโต๊ะนักเรียนน่ะค่ะ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วเราเอาเอาเงินเอาจานนี่สอดใต้โต๊ะน่ะค่ะแต่
จ้ะ
นั่งนั่งอยู่ไสเกี่ยวกัน
นั่งอยู่เทิงหอค่ะ
โอ้นั่งอยู่เทิงหอแต่ว่าแต่ว่านั่งเก้าอี้
แต่ว่าบ่รู้ว่าอั่น แม่น
อืม
นั่งอยู่เทิงเก้าอี้แล้วก็เป็นโต๊ะคือตรงโต๊ะนักเรียนเด็กน้อยนะแล้วก็
น้ำแข็งครับเดี๋ยวให้ครับ
เอาเอาจานน่ะค่ะสอดใต้โต๊ะแต่ว่างวดนี้ปู่ว่าหาดู๋ดู๋
ค่ะ
อืม แม่นอยู่ค่ะ
หาอาจสิมาล่างก็ได้อย่าลืมหาเก้างวดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บัดนี้อั่นอันนี้คือวันฝันต่องวดก็คือเจ็ดเก้าศูนย์สองก็คือเลขรถพ่อเลขทะเบียนรถพ่อนะ
ค่ะ
มื้อนั้นมาฝันว่าอั่นปู่ให้วันน่ะเฉพาะวันผู้เดียวนี่ให้วันนี่ใส่ค่าย
ค่ะ
ให้ใส่ค่ายร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
แม่นแม่ครูเป็นคนกำเงินมาให้วันว่าเอาวันเอาใส่ใส่ค่ายให้ปู่ห้ามเกินนี้เด้อปู่ให้ใส่เท่าใดคือใส่เท่านั้นห้ามเกินปู่บอกว่าให้ใส่อีนางกองกอยให้เอาเงินน่ะใส่ค่ายพอร้อยยี่สิบเก้าบาทห้ามเกินนี้ให้เกินนี้คือบ่ได้
อ๋อ
ในฝันนี่นี่ค่ะพ่อพ่อวันกับมาเบิ่งกับมาเล่นมาตรงกันนี่เก้าสองอันนี้ก็สองเก้าเก้าสองแม่นบ่ค่ะทะเบียนรถคันเก่าของมันก็คือสองสองห้าเก้า
ค่ะ
ทะเบียนรถคันเก่านี่สองสองห้าเก้ามันก็เลยมาว่าอืมอาจเลขอาจสิมาตัวนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าบนอาจสิเป็นเก้าศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ
ล่างอาจสิเป็นห้าเก้าหรืออิหยังก็ได้เพราะว่าปู่เว้าถึงห้า
ค่ะ
แต่ก็บ่บ่รู้ว่าเป็นเน้นบนล่างบ่สินะคะแต่ว่าคือเฮาก็บอกไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เป็นแนวทางตัวนี้แต่อันนี้คือวันฝันต่องวดก็คืองวดต้องหันกระจนลืม
ค่ะ
ความฝันเจ้าของสองเจ็ดแปดหก
ค่ะ เอฟ ซี เฮาก็จดไว้เนาะ เดี๋ยวสิลืมคือเจวันค่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่า
<laughs>
<laughs> จดไว้ก็
ค่ะ <laughs>
เว้ากับพี่เอกก็เว้าเอาเอาเงินใส่ต้นเอาเงินเอาต้นเงินเนาะใส่รถเนาะจนเต็มเนาะก็เฮาก็ยังเว้ากันอยู่วัดอยู่ว่ารถโศกรถหมานอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ
แม่นค่ะ
๊ ยก็บ่คิดพ้อเลขออกมาเอาแล้วเพราะว่ารถคันนั้นเพิ่นโทรมาบอกว่า
ค่ะ
ได้ซ่อมพอดี
อืม
ได้ซ่อมว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าอ้าวบ่แม่นเลขแล้วก็พอเพิ่นว่าได้ซ่อมรถคือสิคิดนำรถหลายบ่คือไปฝันน่ะนะค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าซ่อมรถเด้อนะบัดนี้มันก็เลยมาฝันถ้างวดนี้บ่ได้คิดอิหยังเลยค่ะนี่ก็คือนอนแล้วก็เลยกราบปู่ก็เลยบอกว่าปู่อัน เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้ ลูกขอแน่สินะให้มาฮ้องแฮงๆใส่หูลูกลูกโลดนะค่ะ บัดฝันเกี่ยวเนี่ยค่ะฝันเกี่ยวรถพ่อนี่นะ ว่าเสี่ยเอกเอารถพ่อไปจำ
ค่ะ
จำได้ว่าไปไทยขึ้นมา
อืม
ได้ยืมเงินไปกู้สองหมื่นไปไทยรถขึ้นมา
ค่ะ
อืมก็
ก็มาศูนย์สองอีกสองศูนย์อีก
สองศูนย์คือเก่าอืม
อืม
แม่น
เอ้าเมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าสวนว่าศูนย์เสียเอกบอกไปครับ
อันฝันเมื่อคืนฝันว่าศูนย์ในเสี่ยเอก
นะ
ศูนย์คักศูนย์เนี่ย
อืม
เจ้าไปอยู่กับไผว่าซั่นเด้ถามเพิ่น
ครับผม
คือมีแก้วสี่ใบเห็นว่าอยู่สามคนเลยว่าสินะค่ะ
อืม
ศูนย์ค่ะศูนย์เนี่ยศูนย์จนเนี่ยบัดสุดท้ายเพิ่นก็ยอมบอกนะค่ะ
โอ
อันนี้คือว่าศูนย์แสดงว่างวดนี้สิมีศูนย์
้ งวดนี้แสดงว่าเลขที่มีศูนย์
โอ้แก้ว
อย่าลืมนะคะงวดนั้นออกศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามงวดนี้ศูนย์จะต้องอยู่ข้างหน้าเพราะว่าปู่ตาบอกว่า แม่สมพรแม่นบ่บักกอกอยู่ข้างหน้าแม่นบ่
ครับ
เอาเอากำปั้นใส่หัวแม่สมพร
อืม
ก็คืออยู่ข้างหน้า
อืม
ค่ะ
บักกอกอยู่ข้างหน้าเด้นางสมพรปู่ว่าบ่แน่หันบ่ออกเก้าศูนย์อาจจะออกศูนย์เก้าก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจังได้ก็สิตามจนออกอะค่ะเลขตัวนี้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะผู้ใดมักศูนย์สองก็จัดได้เลยค่ะสามตัวเนาะเก้าศูนย์สอง
ค่ะ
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 อาจอาจจะเป็นเลขสามตัวเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ว่าสิเพิ่มให้ก็สิมีตัวอันนี้คือวันวันมักจะใดเนาะค่ะเนาะสิมีเพิ่มให้ก็สิมี สองห้าเก้า
สองห้า
โอ
คือทะเบีย้นรถคันเก่าทะเบียนรถคันเก่าของเจ้าของกับ
เก้า อืม
ครับ
ทะเบียนรถพ่อส่วนมากสิเข้ากัน สองสองห้าเก้าคันแย่ลำโพงวัดกัน
ครับผม
อืม
อืมขั้นขั้นเก่านะครับเนาะ
แม่นก็อย่าลืม ความเก่าปูเด้อเสือทหารปูน่ะค่ะอย่าทิ้ง บ่แน่ เพราะว่าปูปล่อยไปแล้วอาจสิมางวดนี้
เบอร์ เบอร์เสียทหาร
แม่นค่ะ
อืม
หาเก้าเลยนะครับเนาะ
ห้าเก้า
แม่นค่ะ
ครับ แต่ว่าเกลือจิ้มเกลือเลยครับเกลือจิ้มเกลือ
เกลือจิ้มเกลือก็คือนี่ค่ะ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์โอ
แต่ว่าบัด้นี้ว่ามาเบิ่งก็คือตรงกับปูให้ก็คือนี่ เห็นบ่คะไอ้เยี่ยม
ครับ
ค่ะ
นี่เห็นบ่ค่ะ
ปูให้สองเก้าศูนย์
แม่นค่ะ
อืมก็แค่สลับตำแหน่งเนาะเจ๊วันเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อืมกลับกัน
ค่ะ
แล้วบัดนี้เจ็ดศูนย์ก็มาอยู่ในทะเบียนรถคันนี้คือเก่า
อืมยังมีอีก
นี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
อืมตรงกัน
นี่ก็คือนี่ล่ะความฝันนี่หันหันเข้ากันกับของปูนี่
อยู่ภายในเลขสี่ตัวนี้
แม่นภายในเลขสี่ตัวนี่
เจ็ดเก้าศูนย์สองทะเบียนรถเน้นทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะว่าจะเรียนนี่ล่ะ
อันเจวันฝันแล้ววันตาเห็นคนนี้ครับ
แล้วฝันแล้วบัดนี้รู้ว่าบัดนี้เยี่ยม
แม่น
ครับ
เมื่อต่อมา ก็ได้อธิษฐานปู่ว่าหันฝันว่าได้คิงสิ่งได้ของนี่คือถือแล้วเนาะบอกแม่สมพร
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าว่าจะได้ไปอธิษฐาน ฝันว่าได้สิ่งได้ของดีค่ะ
อืม
ไปแบกอันอันล่างอันเป็นถังน้ำแข็งอย่างเงี้ยถังกองโฟมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นใส่เนื้อย่างให้หันเต็มเลยเพิ่นบอกว่าอยากได้เขาได้ตักเอาโลดเพิ่นว่า
อืม
โอ
ได้ตัก้ใส่ถุงได้สองถุง มัดปากจนเต็ม เพิ่นเลยว่าเอาอีกบ่ซั่นเพิ่นถาม
อืม
บ่เอาส่ำนี้ล่ะซั่นได้สองถุงใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะมันก็เลยว่าเออแสดงงวดต้องหันนี่บ่ก็ยังฝันว่าได้ของก็แสดงว่าเลขที่ฝันน่ะเข้าแล้วก็ยังบ่เอาอยู่จังซั่นล่ะค่ะ
อืมครับ
เป็นจังซั่นลืมความฝันเจ้าของ
บัดนี้งว
ได้กินลาบเลือดเต็มๆปากก็บ่เอาเนาะ
งวดนี้มักในใจคักๆนี่ตัวใดเจวัน
นี่ล่ะค่ะเจ็ดเก้าศูนย์สอง
เจ็ดเก้าศูนย์สอง
ก็มากก็คือก็อย่าลืมเก้าศูนย์สองนี่ก็คือเฮาไปกลับเอา
อืมเก้าศูนย์สอง
แม่นปู่ก็เว้าดูได้เนาะแม่นค่ะเจ็ดเก้าศูนย์สองนี่คือเฮาไปกลับเอาเนี่ยค่ะหากผู้ใดมักเลขสามตัวจัดไปเลยค่ะเจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์สองแล้วก็นี่ล่ะค่ะ
สองศูนย์อืม ครับ
ตามนี้เอาไปสลับซับกันเนาะ
ครับ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี เกวันห้ามพลาดครับเพราะว่า
งวดนั้นเข้าท้ายเลยทั้งทั้งท้ายอย่าอยู่
เงินล้านแตกมาหลายงวดแล้วครับ
หนึ่งสองเก้านี่เจ๊วันฝันว่าให้ใส่ค่ายเนาะค่ะ
อืม
ปูอันนี้ค่ายค่ะ ปูบอกให้วันใช้ค่ายนี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ค่ะ
ที่จริงนะเกินสองบาทปูให้เอาออก
อืมในความฝัน
ในความฝันนี่เกินยังมาเกินสองบาทอีกอยู่ในความฝันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันสิมาสองอีกบ่เหรอ
สอง สอง
มันว่านี่สอง
สองบาท
สองบาทก็สิเป็นสองศูนย์อีกบ่ <laughs> แม่น
เออเหรียญกับกลมอยู่แล้วเนาะ พิจารณาค่ะพี่น้อง
บาดนี้ มันก็มาคิดอ๊ะที่จริงหันทำแม่นั่นบ่มันก็เลยบ่เอาไปร่วมนะคะปู่บอกว่า เป็นเหรียญสองบาทพร้อมไหมค่ะ
ค่ะ
เหรียญสองบาทเกิน
อืม
ก็เลยหยิบออก ปู่ให้ใส่แค่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ค่ะ
อันเกินนี่คือบ่ได้ในฝันนะคะร้อยยี่สิบเก้าบาท หรือปู่สิมาย้ำตัวนี้บ่ค่ะเพราะว่าบ่ได้ออกตัวนั้นเลยเนาะเก้าสองสอง
อืม ค่ะ
ครับผม
เก้า
ค่ะ
แต่บ่แน่เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ก็คือมีแค่นี้
ค่ะ
เลขที่ที่วันฝัน อันนี้เลขฝัน ส่วนเลขปู่นี่ก็คือ ยังฟังยังพิจารณาอยู่ค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่ายังทันได้ปล่อย วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ อย่าลืมวัดโนนจำปาเนาะค่ะเนาะเฮาสิไปแจก แจกโรงทาน
อืมค่ะ
ก็คือสิไปแจกโรงทานเนาะค่ะเนาะ
ไปเฮ็ดบุญครับ
ค่ะ
แต่ว่าค่ะไปเฮ็ดบุญก็คือต้องรอปู่อันนี้
ไปเฮ็ดบุญ
อันนี้คือปู่เพิ่นเว้าไปซื่อแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิปล่อยตัวใดก็คือต้องรอฟังปู่อีกเทื่อนึงจัง
ค่ะ
ครับ
ซี้นะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็ถ้าฟังปู่ว่าก็ฟังอยู่คิดบัดนี้มื้อนี้มื้อวานนี้ปู่บอกว่าไปซื้อบักพร้าว
อืม
ให้ไปซื้อถุงละสิบห้าบาทอย่าไปซื้อถุงละสิบหกเด้อมันบ่แซ่บปู่ว่า
อื
ต้องซื้อถุงละสิบห้าบาทค่อยหวาน
ม
ค่ะ
ว่าซั่น
อืม
แต่ว่ามันไปแล้วบ่มีถุงละสิบห้าบาทจักถุงมีแต่ถุงละสิบหก
อื
อืม
สิบหกนี่คือร้อยหกสิบล่ะค่ะว่าเราค่ะถุงละร้อยห้าสิบ
ม
อืม
เรียงกันเลยนะ
อืม
บัดนี้มื้อนี้ไปซื้อนั่นเว้าถึงสิบหกมาแล้ว <laughs>
ค่ะ
ก็งวดนี้ก็มาสิบหกนำเพราะว่าปู่บอกต่องวดก็สิมีเก้าศูนย์เก้าห้าแล้วก็สิบหกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่บอกว่างวดนี้บ่ได้ออกสิบหกบ่ได้มีสิบหกมื้อเด้อนะบ่ได้มามื้อวันที่สิบหกเนาะค่ะเป็นวันที่หนึ่งเลขออกวันที่หนึ่งบ่ได้ออกวันที่สิบหกอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวจังใดก็ใกล้ๆมื้อก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะไก่มือย่ำอีกเทื่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุญขอบคุณเจ๊วันหลายๆเนาะค่ะ
ขอบคุณเชียร์วันหลายๆนะครับที่ให้แนวทาง เอฟซี
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะกันจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ